เนื่องด้วยในวันนี้ก็ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งในพิธีรับหมวกของเหล่านักศึกษาพยาบาลมอทักษิณแห่งนี้ ครับผมขออวยพรให้นิสิตนักศึกษาทุกท่านสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งนั่นคือนิสิตทุกท่านจะต้องขึ้นวอร์ดซึ่งทุกคนจะต้องเจอของจริงภาคปฏิบัติของจริงและขอเป็นกำลังใจในวันนั้นให้นิสิตทุกคนจงใช้ความสามารถและก็เชื่อฟังอบในสิ่งที่อาจารย์ได้สั่งสอนอบรมแต่ทุกอย่างในวันนี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าปราศจาก การอบรมสั่งสอนที่ดี ของเหล่าคณะอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้มอบความ รักความเอ็นดูให้กับบุตรหลาน ของเรา โดยเฉพาะ ลูกหลานของเราที่มาจากสามจังหวัดและขอให้ผู้ปกครองทุกท่าน ได้มอบความไว้วางใจให้กับสถาบันแห่งนี้ ว่าสถาบันแห่งนี้จะสามารถปลูกปั้นลูกหลานของเราให้เป็นพยาบาลที่ดี และก็ในด้านจริยธรรมที่งดงามเพื่อออกไปสู่ สังคม ที่เป็นที่พึ่งของสังคมได้ในวันภายภาคหน้าขอขอบคุณครับ